สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว และเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ รถจากโรงแรมก็ไปรับผมที่สนามบินสุวรรณภูมิ เอาผมมากักตัวที่นี่นะครับ และตอนกลางคืนก็จะมีคุณพยาบาลนะครับ เข้ามาตรวจโควิด พรุ่งนี้ผมจะได้ผลประมาณ สิบโมงเช้า ถ้าผลเป็น negative หรือว่าไม่ติด ก็จะปล่อยตัวกลับบ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ส่งกำลังใจเข้ามาในช่องคอมเมนต์ ถ้าผมตอบไม่ทั่วถึงยังไงต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ และอย่างน้อยกดหัวใจให้นะเพื่อนๆที่ส่งกำลังใจเข้ามานะฮะ ก็ สี่สิบ ชั่วโมงในการเดินทางตอนที่ผมออกจากบ้านนะตลาดคริปโตเคอเรนซีก็เริ่มเป็นขาลง ผมก็นะมาดูกราฟที่เท็กซัสทีหนึ่งมาดูที่กาตาร์ทีหนึ่งนะครับ และพอก่อนจะขึ้นเครื่องเนี่ยนะอยู่ที่กาตาร์ผมเลโอเวอร์ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะก่อนขึ้นเครื่องก็เห็นว่ามันเริ่มนะเป็น recovery นะครับ ตลาดมันก็เริ่มปรับตัวกลับมาสู่ภาวะปกติถึงระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ต้องจับตามองกันต่อไปวันนี้มี FUD เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก สรรพากรของสหรัฐอเมริกาในพูดถึงตัวเลขนะครับ การยึดทรัพย์สินเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาทไทย รวมไปถึงนะครับคุณฮิลลารีคลินตันนะครับ ก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสามารถทำลายเสถียรภาพของโลกได้นะทั้งนี้ก็เป็น FUD ปกตินะครับ เธอก็พูดไป ตามที่เธอเข้าใจนะครับ ซึ่งแน่นอนนะเธอไม่ได้เป็นนักการเมืองสายเลือดบล็อกเชน แล้วก็มีอีกนักการเมืองหลายท่านนะครับ ที่พยายามต่อต้านในเรื่องคริปโตของเรา ก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปนะฮะส่วนใหญ่ข่าวพวกนี้จะโผล่มาตอนที่ตลาดเป็นขาลงนะยังมีนักการเมืองที่เป็นสายเลือดบล็อกเชนที่ต่อสู้ตรงนี้อยู่เยอะนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อย worry อะไรเท่าไหร่อย่างที่เรียนนะครับในเรื่องของราคาบิตคอยน์เนี่ยผมก็จับตามองหลังจากที่มันมีข่าวที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเซ็น กฎอนุมัติให้กฎหมาย อัดฉีดโครงสร้างพัฒนาประเทศผ่านเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ควรจะเซอร์ไพรส์และตลาดมันก็ลงมาตลอดเนี่ยนะฮะหลังจากที่มีข่าวนั้นเกิดขึ้นก็มีไม่ว่าจะเป็น liquidation การเทขายแล้วก็มี FUD เล็กๆ น้อยๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่ายังไม่ขายนะครับ อดทนรอแล้วก็ดีนะครับที่ที่ไม่ขาย เพราะว่าตอนที่มันร่วงมาเนี่ย ผมจับตามองอย่างที่เรียนเมื่อวิดีโอ สองวิดีโอที่แล้วนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน นะบิตคอยเนี่ยนะครับอย่าอย่าต่ำกว่า ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐเป้าที่ สอง ก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และเป้าสุดท้ายก็ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ สรุปว่ามันมาแตะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ แล้วมันก็ recover ไป ดีที่มันไม่ลงไปกว่านี้อีกนะ เพราะว่าถ้าลงมาต่ำกว่า ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์เนี่ยมัน มันแตกจุดนั้นแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมาลงมาปรับฐานที่ สี่หมื่น ปลายๆมันค่อนข้างสูงอันนี้คือผมพูดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับทั้งนี้ ก็ไม่มีอะไรที่ตัวผมตกใจณขณะนี้ณวันนี้นะฮะแต่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า สี่สิบ กว่าชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยคือผมแทบจะไม่ได้นอนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่แก้นิสัยนี้ไม่หายก็คือรถไฟเรือเมล์ผมนอนไม่หลับนะไม่ว่าจะขึ้นรถอะไรที่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยผมจะไม่นอนเลยนะฮะคือจะกี่ชั่วโมงก็ตามเนี่ยจะตื่นตลอดนะฮะแต่ตอนหลังๆเนี่ยพยายามฝึกให้ตัวเองหลับก็พอได้หลับบ้างสิบนาทีตรงนี้นะยี่สิบนาทีตรงนั้นแต่มันก็นิสัยเดิมแก้ไม่หายนะฮะมันก็เป็นข้อดี <laughs> สำหรับคนที่นะถ้าถ้าผมขับรถทางไกลเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีนะแต่ว่าในลักษณะของผู้โดยสารเนี่ยจริงๆแล้วไม่ดีเท่าไหร่นะมันทำให้ไปไหนมาไหนทีเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขา ก็วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่คิดจะทำอะไรนะครับหลังจากที่พยาบาลเข้ามาตรวจคืนนี้ผมก็คิดว่าจะนะ พักผ่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยพอเช็คเอาท์นะถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเช็คเอาท์เนี่ยกลับบ้านไปผมก็จะต้องเริ่มทำความสะอาดบ้านผมนะครับ ต้องเรียกช่างแอร์มานะครับแล้วก็ต้องติดต่อให้อินเทอร์เน็ตมาตั้งนะเพราะตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi ของโรงแรมอยู่นะในการอัปโหลดวิดีโอ แล้วก็เพิ่ง ซื้อเน็ตผ่าน เครือข่ายโทรศัพท์มือถือไปนะครับก็ชั่วคราวนะฮะทั้งนี้นะครับก็ระหว่างวันเนี่ยก็จะจับตามองจับตาดูตลาดนะถ้ามีอะไรฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็แน่นอนจะมาอัพวิดีโอให้เพื่อนๆนะครับอย่างเช่นเคยนะครับแค่เปลี่ยนสถานที่นะเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ประเทศไทยก็เปลี่ยนสถานที่การถ่ายทำเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมอาจจะ เวลาในการ อัพวิดีโอเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่การงานแล้วก็ ในเรื่องของ เวลาช่วงช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆนะฮะเพราะนั้นก็ต้องเรียนให้เพื่อนๆทราบไว้ก่อนเลยเช่นกันกับคอมเมนต์นะพยายามจะตอบให้มากที่สุดนะเพื่อนๆแต่ไงผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณอีกครั้งทุกกำลังใจ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับวันนี้ขอตัวเตรียมตัวก่อนนะครับเพราะว่า ตรวจโควิดเนี่ยที่อเมริกาไม่เจ็บนะฮะแต่ว่าที่ไทยเนี่ยก็ต้องก็ต้องรอดูกันนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งให้ทราบเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับในเรื่องของ อยากให้พูดถึงประสบการณ์การเข้ามาในประเทศนะครับ ก็ถ้าให้อธิบายสั้นๆเนี่ยมันง่ายกว่าที่ผมคิดไว้นะครับเข้ามาเราก็โชว์ Thailand Pass ให้กับเจ้าหน้าที่ที่สนามบินนะครับโชว์ใบจองโรงแรมแล้วก็โชว์ผลตรวจโควิดที่เป็นลบ หลังจากนั้นก็นะครับเจ้าหน้าที่ของ โรงแรมเนี่ยเขาก็มีป้ายมารับเราเลยนะฮะมีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์มาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมไปรับที่สนามบินนะจะเขียนชื่อช่องดูต่อไปนะฮะผมไม่เห็นนะ นะฮะไม่เห็นช่องดูต่อไปนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมมารับผมแล้วก็ฝนตกแบบโอ้โหหนักเลยนะฮะมาส่งผมที่โรงแรมก็ง่ายกว่าที่คิดครับง่ายกว่าใครที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ ในเรื่องของการตรวจโควิดก่อนที่จะบินเนี่ยผมแนะนำ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผลเนี่ยมันจะมาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หลัง แต่ว่าการเข้าไทยเนี่ยเราจะต้องตรวจ ก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะฮะทีนี้ถ้าเกิดเราตรวจเร็วไปเนี่ยพอถึงเวลาขึ้นเครื่องเนี่ยมันอาจจะมีปัญหามีนะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าใบตรวจหมดอายุนะครับมันเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะก็จะต้องเสียตังค์ที่สนามบินนะเพื่อนๆบางสนามบินเนี่ยค่าตรวจถึง สี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นตรวจฉุกเฉิน เพราะนั้นผมว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับถ้าตรวจที่ ซี วี เอส ตรวจที่ Walgreens หรือว่าตรวจที่คลินิกทั่วไปเนี่ยยังไงเช็คเวลาให้ให้ดีนะครับว่าผลน่าจะมาเท่าไหร่นะส่วนใหญ่แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเป็น Walgreens เนี่ยมันจะอีเมลผลมานะครับส่วนเป็น ซี วี เอส เนี่ยเราจะต้องดาวน์โหลดลิงก์ที่เขาให้กับเราอันนี้อาจจะถ้าใครไม่ถนัดอาจจะงงๆหน่อยนะครับผมแนะนำ Walgreens แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ใส่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับใครมีคำถามอะไรยินดีที่จะตอบในเรื่องนี้แต่ไม่ต้องห่วงมันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับไม่มีอะไรยาก ก็ เห็นสภาพสนามบินแล้วเนี่ยฝรั่งหลายคนก็เครียดเพราะว่าการเข้าไทยครั้งนี้มันไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนนะแน่นอนปัญหาโควิดแต่ว่าเรื่องเอกสารเนี่ยรู้สึกว่าระบบมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการจะต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ตอนแรกนึกว่าการเดินทางจากต้นทางเนี่ยนะครับเขาจะตรวจเรียบร้อยแล้วผ่านนะต้นทางผ่านเสร็จมาตรวจอีกทีที่การต่อเครื่องนะที่กาตาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันว่าจะเอาเอกสารทั้งหมดนะก็มีคนไทยที่ไม่ได้เตรียมตัวนึกว่าตรวจแล้วตรวจเลยนะจบปรากฏว่าตรวจอีกนะครับก็ อย่างที่เรียนนะฮะมันอาจจะดูขลุกขลักนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับใครที่รอ Thailand Pass อนุมัติแล้วไม่ได้สักทีเนี่ยแนะนำให้ติดต่อไปทางสถานทูต ที่เขาดูแลในเรื่องของ Thailand Pass นะครับเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ส่วนตัวผมติดต่อไปที่สถานทูตไทยใน นครนิวยอร์กนะครับก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะผมก็ได้อนุมัติเลยนะครับ เอาล่ะนะก็มีคำถามอะไรยิงกันเข้ามานะครับเพื่อนๆนะจะให้พูดถึงอะไรยินดีเลยนะครับประสบการณ์การเดินทางก็ อย่างที่เรียนนะเมื่อวานก็ถ่ายรูปที่สนามบินกาตาร์หน่อยโอ้สวยมากๆสวยสะอาดแล้วก็อลังการนะของทุกอย่างบอกได้เลยว่าแพงมากเป็นสนามบินไฮโซจริงๆนะครับก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเพื่อนๆเห็นราคาน้ำอัดลมยังไม่อยากจะซื้อเลยอ่ะที่นั่นนะครับหรือน้ำเปล่าเนี่ยนะครับ เอาล่ะนะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆโชคดีขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยติดตามช่องดูต่อไปนี้นะครับแบบฉบับประเทศไทยกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ